เราก็จะมาดูวิธีการทำงานของเจ้าดินปืนตัวนี้กัน ซึ่งหลักการทำงานของเจ้าดินปืนตัวนี้ที่จะมาระเบิดของเจ้า สิ่งนี้ให้หลอมละลายเข้าหากัน หลักการให้ดูง่ายๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือดินปืนธรรมดานี่แหละครับ แล้วผมก็จะพาไปดูกันนะครับ ว่าเขาเชื่อมต่อกันยังไง จะมีจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวจุด ก่อให้เกิดประกายไฟนะครับ เจ้าตัวนี้ จะติดไฟได้ทุกสถานการณ์นะครับ เราจะทำ แบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับการโมกาวคือชุดนี้ ถ้ากลัวนิดนึงกลัวอันตรายเราก็จะใช้วิธีจุดแบบนี้นะครับ เราคนเจ้าดินปืนเนี่ยจะทำให้เกิดการปะทุ เกิดประกายไฟ แล้วก็จะทำให้ปืนที่หลอมละลายทองแดงให้เป็นเนื้อเดียวกัน มาดูกันครับ ก็คอยดูครับ เขาจะทำให้เกิดประกายไฟนะครับ พอเกิดประกายไฟปุ๊บเขาก็จะไปติดที่ตัวหลอมละลายขึ้นมาทันทีซึ่งนี่ ผมแสดงให้ดู ก็ เพื่อให้ ทุกคนนำไปปรับปรุงใช้นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ขอบคุณครับ